สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงรอบค่ำวันนี้ ต้องเรียกว่าเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับในส่วนของน้ำท่วมในหลายพื้นที่ แล้วก็ต้องเก็บของไว้ในที่สูงนะครับในช่วงค่ำคืนนี้ยังคงมีโอกาสที่จะมีฝนตกต่อเนื่องนะครับ ฝนชุดนี้ตกค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับเป็นลักษณะฝนที่ตกแช่ยาวแล้วก็ ตกซ้ำเฉพาะจุดเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ แล้วก็ในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับมีกลุ่มฝนนะครับในหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นโซนทางด้านภาคอีสานเนี่ยนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้แถวจังหวัด ขอนแก่นนะครับขอนแก่นชัยภูมิเพชรบูรณ์ นครราชสีมานะครับแล้วก็บุรีรัมย์บางส่วนนะครับมีกลุ่มฝนแล้วก็ค่อนข้างจะหนักนะครับแล้วก็ชุดใหญ่ต่อเนื่องนะครับบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ บุรีรัมย์สุรินทร์แล้วก็ศรีสะเกษนะครับ รวมทั้งฝั่งด้านนี้จะเป็นยโสธร กาฬสินธุ์นะครับยโสธรกาฬสินธุ์แล้วก็ ทางด้านบนก็จะเป็นสกลนครนครพนมอุดรนะครับมีการกระจายตัวของกลุ่มฝนเยอะในช่วงบ่ายที่ผ่านมาแล้วก็น่าจะตกต่อเนื่องจนถึงค่ำถึงดึกนะครับ ลพบุรีสระบุรีนะครับพระนครศรีอยุธยานครราชสีมา รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับในช่วงรอบบ่ายที่ผ่านมาฝนถล่มหนักหลายพื้นที่ฉะเชิงเทรานะครับ สระแก้วปราจีนบุรีระยองจันทบุรีรวมทั้งตราดนะครับมีกลุ่มฝนกาญจนบุรี แล้วก็ทางด้าน กำแพงเพชรนะครับกำแพงเพชรสุโขทัย ลำพูนลำปางนะครับเชียงใหม่ เชียงรายบางส่วนนะครับรวมทั้งอุตรดิตถ์มีกลุ่มฝนที่ตกต่อเนื่องแล้วก็ แช่นะครับ มีการ ตกต่อเนื่องแล้วก็แช่เป็นเวลานานเพราะฉะนั้น ต้องเฝ้าระวังนะครับในส่วนของฝน ภาคใต้นะครับก็ยังคงมีกลุ่มฝนกระจายตัวนะครับในโซนทางด้าน ระนองพังงาสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังนะครับ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับในช่วง วันนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญต่อเนื่องมาจนถึงในช่วงรอบดึกนะครับถึงเช้า เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันนะครับในช่วงหัวค่ำนี้ยังคงเป็นจุดเดิมนะครับ เป็นจุดที่มีฝนตกต่อเนื่องแล้วก็แช่มาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงบ่ายถึงค่ำถึงดึกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูนลำปางนะครับ แล้วก็จังหวัดตากกำแพงเพชรสุโขทัย พิษณุโลกพิจิตรนะครับ อุทัยธานีนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรีนะครับ พระนครศรีอยุธยา แล้วก็ ราชบุรีนะครับ ราชบุรี นครปฐม ราชบุรี นครปฐม กรุงเทพนะครับ แล้วก็ฝั่งทางด้าน อีสานนะครับ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษนะครับ อุบลราชธานี แล้วก็มหาสารคามร้อยเอ็ดนะครับ ขอนแก่น ชัยภูมิ อุดรธานีนะครับ บึงกาฬ มุกดาหาร เรียกว่าฝนกระจายตัวทั่วประเทศนะครับ ในช่วงค่ำนี้ต้องเฝ้าระวังต่อเนื่อง ระยองจันทบุรีตราดนะครับ ยังคงมีฝนนะครับ แล้วก็สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ ยังคงมีฝนต่อเนื่องนะครับ เฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ แล้วก็น้ำท่วมที่เกิดจากฝนตกสะสมเป็นเวลานานในหลายพื้นที่ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็พอช่วง 20 นาฬิกานะครับ ดึกๆ ช่วงดึกหัวค่ำก็มานะครับ จะเป็นโซนนี้จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ลำพูน ลำปาง จังหวัดตากนะครับ จังหวัดตาก จังหวัดกำแพงเพชร สุโขทัย อุตรดิตถ์นะครับ กำแพงเพชร สุโขทัย อุตรดิตถ์ แล้วก็ทางด้านนี้ จะเป็นขอนแก่นนะครับ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญนะครับ สกลนคร มุกดาหาร รวมทั้งฝั่งนครราชสีมานะครับ แล้วก็ค่ำคืนนี้กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ กรุงเทพ ราชบุรี กาญจนบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยานะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ เฝ้าระวัง น้ำท่วมที่เกิดจากฝนตกแช่นานนะครับ ก็ ยังคงสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายนะครับ ในส่วนของแนวโน้มฝนยังมีโอกาสที่จะตกต่อเนื่องนะครับ ไปดูช่วง หัวค่ำดึกขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ในช่วงประมาณ4 ทุ่มนะครับ เชียงใหม่ ลำพูนลำปางนะครับ พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชรนะครับ พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขอนแก่นนะครับ อุดรธานี ขอนแก่น อุดรธานี บึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธร อำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนครราชสีมา แล้วก็กาญจนบุรีราชบุรีกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานี พระนครศรีอยุธยาฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องระวังในส่วนของน้ำท่วมที่เกิดจากฝนตกสะสมเป็นเวลานานนะครับ เนื่องจากตรงนี้อิทธิพลร่องมรสุมพาดผ่านในส่วนของประเทศไทยนะครับแล้วก็มีในส่วนของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมในโซนทางด้านอีสานอยู่นะครับ พอมาถึงช่วงเที่ยงคืนนะครับ ช่วงเที่ยงคืน จังหวัดต่อไปนี้นะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ลำพูนลำปางนะครับพะเยา น่าน แพร่อุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็ พิษณุโลกกำแพงเพชรนะครับพิษณุโลกกำแพงเพชรจังหวัดตาก นครสวรรค์อุทัยธานีนะครับ พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพนะครับราชบุรีฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นชัยภูมิ ขอนแก่นนะครับชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญ อุบลราชธานีนะครับ แล้วก็อุดรธานีหนองคายบึงกาฬนะครับสกลนครนครพนมหนองบัวลำพูเลย พิษณุโลกนะครับต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับตรงนี้ช่วงประมาณเที่ยงคืนนะครับของวันนี้ กาญจนบุรีราชบุรีกรุงเทพมหานครนครปฐมปทุมธานีนนทบุรี พระนครศรีอยุธยาฉะเชิงเทรานะครับ ตรงนี้ช่วงประมาณ0 นาฬิกานะครับการกระจายตัวของฝนค่อนข้างจะเยอะนะครับระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก แล้วก็พอช่วง2 นาฬิกานะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับจังหวัดเลยนะครับจังหวัดเลยจังหวัดอุดรธานี หนองบัวลำพูนะครับ แล้วก็ หนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม ขอนแก่นนะครับชัยภูมิ เพชรบูรณ์พิจิตรนครสวรรค์จังหวัดตากนะครับอุทัยธานีลพบุรีสระบุรี แล้วก็ด้านบนจังหวัดพิษณุโลกอุตรดิตถ์แพร่น่านนะครับ ลำพูนลำปางเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะครับ กาญจนบุรีนะครับฝั่งนี้อุทัยธานีนครสวรรค์ แล้วก็ ราชบุรี กรุงเทพมหานครนะครับ อีสานใต้ก็จะเป็นนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญนะครับ มุกดาหาร สกลนคร ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ นี่คือในช่วง วันพุธนะครับ20ตี 2นะครับถึงเช้าวันพุธนะครับ พอช่วง4นาฬิกานะครับช่วงเช้าใกล้เช้าตรู่นะครับยังคงเป็นจุดเดิมนะครับตามแนวร่องมรสุมนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักไม่ว่าจะเป็น จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ลำพูนลำปาง อุตรดิตถ์แล้วก็ พิษณุโลกพิจิตรนะครับสุโขทัยกำแพงเพชร เพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็จังหวัดเลย หนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ ขอนแก่น แล้วก็ยโสธรนะครับขอนแก่นยโสธรอุบลราชธานี สุรินทร์นะครับบุรีรัมย์ นครราชสีมานะครับรวมทั้งฝั่งนี้ ชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับกรุงเทพมหานคร กาญจนบุรีราชบุรีนะครับมีโอกาสที่จะ เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับแล้วก็นครศรีธรรมราชนะครับ ตรงนี้ในช่วง4นาฬิกา จนกระทั่งถึงช่วงเช้านะครับเช้าวันพุธนะครับ ก็ยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับอุตรดิตถ์ แพร่นะครับน่านลำพูนลำปางเชียงใหม่ พิษณุโลกนะครับกำแพงเพชรพิจิตร เพชรบูรณ์ จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ มุกดาหาร ตรงนี้เป็นจุดที่ร่องมรสุมพาดผ่านนะครับท่านผู้ชมต้องเฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมนะครับฝนตกแช่นะครับขอนแก่นชัยภูมินะครับ ลพบุรีสระบุรีแล้วก็บุรีรัมย์นะครับสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี ราชบุรีนะครับกาญจนบุรีกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงเช้า มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับแล้วก็ระยองจันทบุรีนะครับ ตราดบางส่วน มีโอกาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับระวังในส่วนของ น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงค่ำวันนี้ ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ